วันนี้ผมมี Fortuner ครับ เป็นรถเข้าใหม่ปี 19 เลขไมล์ 48,000 กว่ากิโล สวัสดีครับ มาพบกับผมพิกที่ Perfect Certified Used Car ลาซาน 87 กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมมี Fortuner ครับ เป็นรถเข้าใหม่ปี 19 เลขไมล์ 48,000 กว่ากิโล คันนี้เป็นปี 19 ราคา 1,127,000 บาท ได้รถสภาพแบบนี้ครับ เรามาดูสภาพรถกันดีกว่าครับ รถมือ 2 เราต้องเน้นดูที่สภาพรถ รายละเอียด detail ผมจะไม่ลงให้ลึกนะครับ ดูไปพร้อมกันเลยกับตัวรถด้านหน้าเต็มๆแบบนี้ ไม่มีริ้วรอยการเฉี่ยวการชนครับ รอยสะเก็ดหินไม่มีคันนี้เป็นสีดำถ้ามีรอยสะเก็ดหินอะไรจะเห็นชัดมาก แต่นี่คือขึ้นเงาๆแบบนี้เลยครับแลกเกอร์เดิมสีเดิมไม่เคยทำสี ถัดมาด้านข้างครับ ความเงางามครับ สะท้อนเหมือนกระจกเลย เงาเงา เนียนเนียนกริบกริบเพราะว่าเป็นรถปี 19 เลขไมล์อยู่หลัก 40,000 เท่านั้น มาดูสภาพภายในรถ 40,000 กันไล่ทีละประตู เราจะดูแนวนี้ละดูสภาพครับ เบาะดู ไม่ย่นไม่ยับครับ ไม่ขาดมันเบาะไฟฟ้าอยู่แล้ว เพราะเป็น Fortuner เป็นไงหัวพงหัวพิงบนด้านข้าง สุดยอด อ่ะแผงคอนโซลกันบ้าง สุดยอดครับ เดิมๆด้านนี้เป็นที่เก็บนะครับ สามารถเปิดให้เป็นแอร์เข้าได้ครับ เป็นแบบ
Cool box
cool box cool box แช่เครื่องดื่มระหว่างเดินทางได้ ดูรถไม่40,000เจ้าของเก่าไม่แกะบ้าไปแล้วพลาสติกยังเก็บไว้ไม่ยอมแกะเลย อ่ะตอน2กันบ้างครับ แถวตอนที่2เบาะคนนั่งข้างขนาดนั้นเบาะหลังไม่ต้องพูดถึงครับ เนียนกริบครับ รถให้ดูที่สภาพ รถให้ดูที่สภาพ ภายในเนียนๆตรงกลางมีที่เสียบไฟ Fortuner สาวก Fortuner รู้กันอยู่แล้ว สาวก Fortuner รู้กันอยู่แล้วครับ
เป็นไฟบ้านเลยนะครับ
เป็นไฟบ้านเลย100 วัตต์เลย เสียบเป็นปลั๊กไฟบ้านเลย ชาร์จมือถือแท็บเล็ต อะไรได้หมดเลย อ้าว ดูรอบๆด้านหลังกันบ้าง ไม่มีริ้วไม่มีรอย ไม่มีเฉี่ยวไม่มีชน รถเดิมปี 19 ราคา 1,127,000 บาท ประตูท้ายไฟฟ้าแน่นอนครับ ไม่ว่าจะรุ่นไหนของ Fortuner เขาให้ประตูท้ายไฟฟ้าหมด เบาะแถว 3 พับได้แบบแขวนเอกลักษณ์ของเขา บางท่านไม่รู้นะ ด้านหลังมีไฟมาให้ใช้ด้วยนะ แอบซ่อนอยู่ทางด้านซ้ายมือ อ้าวบางท่านผมพูดอย่างนี้บางท่านไม่รู้ประตูท้ายไฟฟ้าเนี่ยมันเปิดได้ก็ปิดได้เช่นกันนะครับแต่ไม่ต้องกลัวครับ เพราะตัวนี้มีระบบเซ็นเซอร์ป้องกันการหนีบ แบบนี้เลยมาดูด้านขวาของตัวรถกันครับ เหมือนทางด้านซ้ายเลย เรียบเนียนกริบ ลงรายละเอียด detail ในส่วนของยางหน่อย ยางมิชลินครับยางเดิม ขอบ18อันนี้ยางปี19ยางเดิมของเขาเลย ใช่ รวบรัดตัดตอนครับขออนุญาตมาดูของส่วนของคนขับกันบ้าง บริเวณที่นั่งของคนขับแน่นอนครับพวงมาลัย multi ครับมีด้านซ้ายและด้านขวา มี paddle shift ให้อยู่ด้านหลังพวงมาลัยครับ ปุ่ม push start หน้าจอ display แสดงสวยงาม เลขไมล์ 46,000 กิโล หน้าจอครับ มีให้ครบแหละ Fortuner ถ้าใครสนใจรุ่นนี้นะน่าจะรู้ option กันดีอยู่แล้วไปดูห้องเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ เนียนเนียนเนียน มาดู ขออนุญาตเปิด คันนี้พิเศษครับ ฝากระโปรงครับติดโช้คมาให้เลย เปิดง่ายไม่ต้องเอามือไปค้ำฝากระโปรงหนักๆแบบนี้คุณผู้หญิงเปิดง่ายใช้งานง่ายแน่นอนรถปี 19 มาดูหน่อยห้องเครื่องเป็นไง โอ้ตัวสีสวยงาม mark เขาเรียกว่า mark สีคันหน้าไม่เคยขายครับ ด้านข้างแผ่นเพจ แน่นสนิท ไม่มีรอยหนูกัดสายไฟอะไรนะครับรถสวยงามเลยคันนี้ แล้วก็สตาร์ทเครื่องอยู่ด้วยเดินเรียบนิ่ง เนียนครับคันนี้เนียน เนียนจริงๆห้องเครื่องเนียนๆครับ 46,000 กิโลราคารถย้ำมีราคารถอีกรอบ Fortuner ปี 19 ครับเลขไมล์ 46,000 เครื่องยนต์ 2.4 ขับ 2 1,127,000 บาท ใครสนใจมีโปรโมชั่นพิเศษครับจอง 3,000 ลดเพิ่มให้อีก 30,000 บาท ถ้าใครชอบรถแนวนี้ครับ คอมเมนต์ได้ฝากเบอร์โทรได้หรือมีเบอร์โทรติดต่ออยู่ทางด้านบนโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ว่าต้องใช้อะไรบ้างในการออกรถถ้าชอบคลิปแนวนี้ครับชอบรถของเราฝากกดไลค์ครับกดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ให้พวกเราด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ